เสียงคลื่นโขงกระทบฝั่งอย่างช้าๆ ในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวง ริมแม่น้ำโขงตรงบริเวณเกาะดอนสวรรค์ จังหวัดหนองคาย มีเรื่องเล่าสืบทอดกันมาแต่โบราณ เกี่ยวกับผีพรายที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ และเรื่องราวของนางมีความเกี่ยวพันอย่างลึกซึ้งกับพญานาคผู้เป็นเจ้าแห่งแม่น้ำโขง ชาวบ้านในพื้นที่เล่าขานกันว่า ผีพรายองค์นี้ไม่ใช่วิญญาณธรรมดา แต่เป็นลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้านริมโขงที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อหลายร้อยปีก่อน นางมีรูปโฉมงดงามยิ่งนัก ผิวพรรณขาวเนียน ดุจดอกบัวตูม ผมยาวสลวยสีดำขับ ราวกับปีกา ชาวบ้านต่างเรียกนางว่า สาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน หนุ่มๆ หลายคนพากันมาขอสู่ แต่นางไม่เคยให้ความสนใจใครเลย นางชอบมานั่งริมแม่น้ำโขง ตรงโขดหินใหญ่บนเกาะดอนสวรรค์ทุกเย็น มองดูพระอาทิตย์ตกไปยังฝั่งลาวตรงข้าม น้ำโขงไหลเชี่ยวในฤดูน้ำหลาก กระแสน้ำวนเวียนรอบเกาะ ทำให้เกิดเสียงดังก้องกึกก้อง แต่นางกลับรู้สึกสงบใจทุกครั้งที่มานั่งที่นี่ คืนหนึ่งในเดือน 6 เมื่อแม่น้ำโขงมีน้ำเต็มตลิ่ง นางมานั่งที่โขดหินเช่นเคย ท้องฟ้าครึ้ม มีเมฆหมอกปกคลุม แสงจันทร์ส่องประกายระยิบระยับบนผิวน้ำ ทันใดนั้น น้ำกลางแม่น้ำก็เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดวุนน้ำวนขนาดใหญ่ขึ้นมาอย่างกระทันหัน น้ำพุ่งสูงขึ้นเป็นเสา แล้วค่อยๆ เปลี่ยนรูปร่าง กลายเป็นร่างของพญานาคขนาดมหึมา เกล็ดสีเขียวมรกตเรืองแสงในความมืด ดวงตาสีแดงก่ำเหมือนทับทิมเม็ดใหญ่ นางตกตะลึงแต่ไม่รู้สึกกลัว พญานาคเอ่ยปากขึ้น ด้วยเสียงทุ้มต่ำแต่ไพเราะราวกับดนตรี บอกนางว่าตนเฝ้ามองนางมาเป็นเวลานาน หลงใหลในความงามและจิตใจที่บริสุทธิ์ของนางตั้งแต่แรกพบ พญานาคบอกว่าตนเป็นผู้ปกครองแม่น้ำโขงตั้งแต่กาลก่อน เฝ้าคุ้มครองผู้คนและดูแลความสมบูรณ์ของแม่น้ำ แต่การใช้ชีวิตในโลกใต้น้ำเพียงลำพังทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว พญานาคขอให้นางลงไปอยู่เมืองนาคใต้แม่น้ำโขงกับตน สัญญาว่าจะให้ชีวิตที่เกินกว่าจินตนาการของมนุษย์ มีทรัพย์สมบัติล้ำค่า พระราชวังใต้น้ำที่งดงาม และที่สำคัญคือความรักที่จริงใจ นางตกใจกับข้อเสนอนี้ บอกพญานาคว่าตนเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา ไม่สามารถอยู่ใต้น้ำได้ และยังมีพ่อแม่ที่ต้องดูแล พญานาคกล่าวว่า หากนางยอมตน จะมีวิธีทำให้นางสามารถหายใจใต้น้ำได้เหมือนนาค และจะให้ทรัพย์สมบัติแก่ครอบครัวนางอย่างบริบูรณ์ แต่นางต้องตัดสินใจให้ได้ภายใน 7 วัน หากปฏิเสธ พญานาคจะจากไปและไม่กลับมาอีก แต่หากตอบรับให้นางมาที่โขดหินนี้ในคืนเพ็ญเดือนเจ็ดพร้อมดอกบัวขาวเจ็ดดอก พญานาคจากไปด้วยการดำดิ่งลงสู่แม่น้ำ น้ำพุ่งกระเซ็นสูง แล้วทุกอย่างก็เงียบสงบเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น นางนั่งนิ่งอยู่บนโขดหินนานจนกระทั่งฟ้าสาง ใจคิดปั่นป่วนไม่หยุด การพบพญานาคทำให้รู้สึกทั้งหวาดกลัวและตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน
7 วันผ่านไปอย่างรวดเร็ว นางคิดถึงพญานาคตลอดเวลา คำพูดและดวงตาของพญานาคติดอยู่ในใจเสมอ นางพยายามบอกตัวเองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ มนุษย์กับนาคอยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่หัวใจของนางกลับบอกอย่างอื่น นางรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่นึกถึงพญานาค รู้สึกเหมือนมีใครสักคนเข้าใจตนอย่างแท้จริง ครอบครัวนางเห็นความผิดปกติ นางไม่ค่อยพูดจา มักเพ้อฝันและจ้องมองน้ำโขงอยู่เสมอ แม่ของนางถามถึง แต่นางก็บอกเพียงว่าไม่มีอะไร ไม่มีใครรู้เรื่องที่เกิดขึ้นคืนนั้น นางเก็บความลับนี้ไว้ลึกในใจ เมื่อถึงคืนเพ็ญเดือนเจ็ด นางตัดสินใจแล้ว นางเดินไปที่วัดในหมู่บ้าน เก็บดอกบัวขาวเจ็ดดอกจากบวรที่บานสะพรั่งในสระน้ำ กลิ่นหอมของดอกบัวอบอวลไปทั่ว นางอุ้มดอกบัวเหล่านั้นเดินไปยังเกาะดอนสวรรค์ในยามค่ำคืน ดวงจันทร์เต็มดวงส่องสว่างไสวจนมองเห็นทางเดินชัดเจน นางขึ้นไปยืนบนโขดหินใหญ่ ถือดอกบัวไว้แน่นกับอก แม่น้ำโขงในคืนนั้นสงบนิ่งผิดปกติ ไม่มีคลื่นลมแม้แต่น้อย ผิวน้ำเรียบดุจกระจก สะท้อนแสงจันทร์และดวงดาว นางหลับตาแล้วเอ่ยปากเรียกพญานาคอย่างเบาๆ น้ำกลางแม่น้ำเริ่มเปลี่ยนแปลง เกิดแสงสีฟ้าอ่อนเรืองขึ้นจากใต้ผิวน้ำ แสงนั้นค่อยๆแผ่ขยายกว้างขึ้น แล้วพญานาคก็โผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำอย่างสง่างาม ครั้งนี้ร่างของพญานาคดูใหญ่โตและสวยงามยิ่งกว่าครั้งก่อน เกล็ดเรืองรองแสงสีเขียวมรกตและสีทอง มงกุฎนาคบนเศียรประดับด้วยแก้วมณีเจ็ดสี พญานาคถามนางถึงคำตอบ นางก้มศีรษะลงอย่างสุภาพ แล้วยื่นดอกบัวเจ็ดดอกออกไป บอกพญานาคว่านางยินดีไปอยู่เมืองนาคกับตน แต่ขอให้พญานาคช่วยดูแลครอบครัวของนางที่ยังอยู่บนบก พญานาคตอบรับอย่างยินดี สัญญาว่าครอบครัวนางจะไม่ขัดสนตลอดไป พญานาคบอกให้นางกินเกล็ดนาคเจ็ดเกล็ดที่หลุดจากตนพร้อมกับดอกบัว เกล็ดเหล่านั้นจะทำให้นางสามารถหายใจใต้น้ำและมีชีวิตยืนยาวเหมือนนาค นางทำตามคำสั่ง เกล็ดนาคมีรสหวานเย็นราวน้ำหวาน เมื่อกลืนลงไป นางรู้สึกร่างกายเปลี่ยนแปลง เกิดแสงสีฟ้าอ่อนรอบตัว ผิวหนังเริ่มมีเกล็ดเล็กๆ เกิดขึ้นที่แขนและขา
พญานาคพันร่างของนางไว้อย่างอ่อนโยน แล้วค่อยๆดำลงไปในแม่น้ำโขงพร้อมกัน
น้ำเย็นเฉียบพัดผ่านผิวกายนาง แต่นางพบว่าตนหายใจใต้น้ำได้อย่างปกติ มองเห็นโลกใต้น้ำที่สวยงามน่าอัศจรรย์ มีปลานานาชนิดว่ายโยยเล่น หินใต้น้ำเรืองแสงระยิบระยับ พืชน้ำโบกสะบัดไปมาตามกระแสน้ำ พญานาคพานางลงไปสู่ความลึกของแม่น้ำ ยิ่งลงไปลึกเท่าไหร่ น้ำก็ยิ่งใสสะอาดขึ้น แสงสว่างเรืองรองจากพื้นน้ำ เมื่อถึงจุดลึกที่สุด นางเห็นพระราชวังใต้น้ำที่งดงามเกินบรรยาย สร้างจากปะการังสีขาว มุกมีแสงระยิบระยับ หลังคาประดับด้วยแก้วมณีนานาสี ประตูใหญ่แกะสลักลวดลายนาคอย่างวิจิตร นางก้าวเข้าไปในพระราชวัง ภายในมีห้องโถงกว้างใหญ่ ผืนปูด้วยแก้วผลึกใสดุจน้ำแข็ง ผนังประดับด้วยไข่มุกและอัญมณีนับไม่ถ้วน แสงเรืองรองนุ่มนวลส่องสว่างทั่วทุกมุม มีนาคหลายตนคอยรับใช้ ล้วนแสดงความเคารพต่อนางเมื่อพญานาคแนะนำว่านางคือคู่ครองของตน ชีวิตในเมืองนาคของนางเริ่มต้นขึ้น พญานาคเอาใจใส่นางอย่างดี พานางท่องเที่ยวไปในแม่น้ำโขง แสดงความมหัศจรรย์ต่างๆ ของโลกใต้น้ำ นางได้เห็นถ้ำใต้น้ำที่เต็มไปด้วยทองคำและเงิน โขดหินแปลกตาที่เกิดจากธรรมชาติหลายพันปี และสิ่งมีชีวิตใต้น้ำนานาชนิดที่นางไม่เคยรู้จักมาก่อน พญานาคบอกนางเรื่องราวของตน เล่าว่าพญานาคเฝ้าดูแลแม่น้ำโขงมานานนับพันปี เคยเห็นอาณาจักรต่างๆ เกิดขึ้นและล่มสลาย เห็นผู้คนมาตั้งถิ่นฐานริมแม่น้ำ เห็นสงครามและสันติภาพสลับกันไป แต่ไม่เคยมีใครทำให้พญานาครู้สึกเหงาเหมือนก่อนพบนาง วันเวลาผ่านไปอย่างสงบสุข นางใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำอย่างมีความสุข พญานาครักนางมาก ให้ทุกสิ่งที่นางต้องการ พระราชวังใต้น้ำกลายเป็นบ้านของนาง นางเริ่มคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตเป็นนาค ว่ายน้ำไปมาในแม่น้ำได้อย่างรวดเร็ว พูดคุยกับสัตว์น้ำต่างๆ ได้ พญานาคทำตามสัญญา ส่งทรัพย์สมบัติขึ้นไปให้ครอบครัวของนาง โดยนำไข่มุกและทองคำไปวางไว้หน้าบ้านในยามค่ำคืน ครอบครัวนางตกตะลึงกับความมั่งคั่งที่เกิดขึ้นอย่างกะทันหัน สงสัยว่าทรัพย์สินเหล่านี้มาจากไหน แต่ก็ยินดีรับและใช้เพื่อปรับปรุงชีวิตให้ดีขึ้น พ่อแม่ของนางคิดว่านางหนีไปอยู่กับชายคนใดคนหนึ่ง เศร้าโศกที่นางไม่บอกลา แต่ก็ปลอบใจตัวเองว่า อย่างน้อยนางคงมีชีวิตที่ดีและส่งเงินกลับมาให้ ชาวบ้านต่างสงสัยเกี่ยวกับการหายตัวไปของนาง มีการคาดเดาต่างๆ นานา บางคนว่านางไปอยู่เมืองหลวง บางคนว่านางถูกลักพาตัว แต่ไม่มีใครรู้ความจริง 1 ปีผ่านไป นางคิดถึงครอบครัวมาก อยากเห็นหน้าพ่อแม่และน้องๆ อยากเดินบนบกอีกครั้ง อยากสัมผัสลมและแสงแดด พญานาคเข้าใจความรู้สึกของนาง บอกว่านางสามารถขึ้นไปเยี่ยมครอบครัวได้ แต่ต้องกลับมาภายใน 7 วัน และต้องไม่บอกใครถึงเรื่องราวที่แท้จริง หากบอกนางจะสูญเสียพลังนาคและไม่สามารถกลับมาเมืองนาคได้อีก
นางตกลงตามเงื่อนไข พญานาคพานางขึ้นสู่ผิวน้ำในยามค่ำคืน เมื่อนางก้าวขึ้นบนบก ร่างกายเปลี่ยนกลับเป็นมนุษย์ เกล็ดหายไป ผิวหนังกลับเป็นปกติ แต่นางยังรู้สึกถึงพลังนาคที่แฝงอยู่ภายใน นางเดินกลับบ้านในความมืด พ่อแม่ของนางดีใจจนร้องไห้เมื่อเห็นนาง กอดนางไว้แน่น ถามว่านางไปอยู่ที่ไหนมาตลอดปีที่ผ่านมา ทำไมไม่ส่งข่าวคราวกลับมาบ้าง นางตอบอย่างลังเล บอกเพียงว่าไปอยู่ที่ไกลๆ มีชีวิตที่ดี และเป็นคนส่งทรัพย์สมบัติกลับมาให้ พ่อแม่พยายามซักถามรายละเอียด แต่นางหลีกเลี่ยง เปลี่ยนเรื่อง นางอยู่บ้าน 5 วัน ช่วยพ่อแม่ทำงาน คุยกับน้องๆ เล่นกับเด็กๆ ในหมู่บ้าน แต่นางรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ผิวหนังแห้งและคัน หายใจไม่ค่อยสะดวก รู้สึกเหมือนอยากกลับไปอยู่ในน้ำ ร่างกายของนางเริ่มปรับตัวกับชีวิตใต้น้ำแล้ว การอยู่บนบกนานเกินไปทำให้เจ็บป่วย คืนที่ 6 น้องสาวของนางสังเกตเห็นว่านางไม่ค่อยสบาย ถามถึงอาการ นางบอกว่าไม่เป็นไร แต่น้องสาวยังคงกังวล ทุ่มเทดูแลนางตลอดคืน เมื่อใกล้รุ่งสาง นางเริ่มเพ้อ ร่างกายร้อนผิดปกติ เกล็ดเล็กๆ เริ่มปรากฏที่แขนและคอ น้องสาวตกใจเมื่อเห็น ส่งเสียงกรีดร้องเรียกพ่อแม่ พ่อแม่วิ่งเข้ามาในห้อง ตกตะลึงเมื่อเห็นสภาพของนาง นางพยายามอธิบาย บอกครอบครัวว่า ตนไปอยู่กับพญานาคใต้แม่น้ำโขง ตอนนี้ต้องรีบกลับไปก่อนที่จะสายเกินไป การเปิดเผยความลับทำให้ร่างกายนางเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เกล็ดงอกออกมามากขึ้น ผิวหนังเปลี่ยนเป็นสีเขียว ดวงตาเป็นสีแดง พ่อแม่ตกใจกลัว ถอยหนีออกมาจากห้อง คิดว่านางโดนผีสิง น้องๆ ร้องไห้กันเป็นพืด ชาวบ้านได้ยินเสียงก็พากันมาดู เห็นสภาพของนางก็ตกใจไปตามๆ กัน มีคนบอกว่านางกลายเป็นผีพราย ต้องเอาออกจากหมู่บ้าน ต้องไล่ไปให้พ้น นางเสียใจมากที่ครอบครัวและชาวบ้านกลัวตน พยายามอธิบายว่าตนไม่ใช่ผี แต่ไม่มีใครฟัง ทุกคนต่างหวาดกลัว ถอยห่างออกไป นางรู้ว่าไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อไปได้ ตัดสินใจวิ่งออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปยังแม่น้ำโขง ชาวบ้านไล่ตามด้วยคบเพลิงและอาวุธ ตะโกนด่าว่าเป็นภูตผีปีศาจ นางวิ่งเร็วมาก ร่างกายที่เปลี่ยนแปลงทำให้มีกำลังมหาศาล ไม่นานก็ถึงเกาะดอนสวรรค์ นางกระโดดลงจากโขดหินสู่แม่น้ำโขง น้ำเย็นฉ่ำชุ่มฉ่ำทั่วร่าง นางรู้สึกโล่งใจทันที หายใจออกได้สะดวก เกล็ดที่ผิวหนังเปล่งประกายในน้ำ พญานาคโผล่ขึ้นมารับนาง พันร่างของนางไว้อย่างอ่อนโยน นางร้องไห้ในอ้อมแขนของพญานาค เล่าเรื่องที่เกิดขึ้น พญานาคปลอบใจว่าทุกอย่างจะดีขึ้น เตือนว่านางไม่ควรขึ้นไปบนบกอีกแล้ว เพราะร่างกายเปลี่ยนไปมาก จนไม่สามารถอยู่ท่ามกลางมนุษย์ได้ นางต้องใช้ชีวิตในแม่น้ำโขงตลอดไป นางยอมรับชะตากรรมนี้ รู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น พญานาคพานางกลับไปยังพระราชวังใต้น้ำ ดูแลนางจนฟื้นตัว สัญญาว่าจะรักนางตลอดไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นางก็รักพญานาคเช่นกัน ยอมรับว่าเมืองนาคคือบ้านที่แท้จริงของตนแล้ว ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านริมโขงเล่าขานเรื่องราวของผีพรายที่อาศัยอยู่บริเวณเกาะดอนสวรรค์ บอกกันว่าในคืนเพ็ญจะมองเห็นร่างของผู้หญิงงาม นั่งอยู่บนโขดหินมองดูแม่น้ำ บางครั้งเห็นนางลอยอยู่เหนือผิวน้ำ ผมยาวสลวยโบกสะบัดไปตามสายลม ร่างกายโปร่งใสเหมือนหมอก มีชาวประมงบางคนบอกว่าเคยเห็นนางว่ายน้ำในแม่น้ำยามค่ำคืน เคลื่อนไหวรวดเร็วเหมือนปลา บางครั้งมีแสงสีเขียวเรืองรองตามร่างของนาง
บางคนเล่าว่าได้ยินเสียงร้องเพลงไพเราะดังมาจากกลางน้ำในยามดึก เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงมนุษย์ธรรมดา แต่ไพเราะเหลือเกิน ทำให้รู้สึกหลอนใจและคิดถึงบ้าน ชาวประมงที่ได้ยินเสียงนั้นมักจะรีบพายเรือกลับฝั่ง กลัวว่าจะถูกผีพรายล่อลวงให้กระโดดลงน้ำ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเตือนเด็กๆ ไม่ให้ไปเล่นน้ำใกล้เกาะดอนสวรรค์ โดยเฉพาะในวันเพ็ญ บอกว่าผีพรายจะมาจับเด็กที่เล่นน้ำไปเป็นเพื่อน ไม่มีใครกลับมาอีกเลย แต่ความจริงแล้วนางไม่เคยทำร้ายใคร นางเพียงแค่โดดเดี่ยวและคิดถึงชีวิตบนบก คิดถึงครอบครัวที่นางต้องทิ้งไป นางมักจะขึ้นมานั่งบนโขดหินในยามค่ำคืน มองดูหมู่บ้านริมฝั่งที่เคยเป็นบ้านของนาง เห็นแสงไฟจากเรือนต่างๆ ได้ยินเสียงหัวเราะของผู้คนจากระยะไกล นางอยากกลับไป อยากพูดคุยกับพ่อแม่อีกครั้ง อยากบอกว่านางไม่ใช่ภูตผี แต่เป็นเพียงคนธรรมดาที่ตกหลุมรักผิดคน พญานาครู้ว่านางยังคิดถึงชีวิตเก่า พยายามทำให้นางมีความสุข พานางท่องเที่ยวไปตามแม่น้ำโขง จากต้นน้ำในจีนไปจนถึงปากแม่น้ำในเวียดนาม แสดงความมหัศจรรย์ของโลกใต้น้ำที่มนุษย์ไม่เคยรู้จัก นางได้เห็นเมืองนาคอื่นๆ ที่ตั้งอยู่ตามจุดต่างๆ ของแม่น้ำ พบนาคเผ่าพันธุ์อื่นๆ ที่มีรูปร่างและสีสันแตกต่างกัน ในเมืองนาคแห่งหนึ่งที่อยู่ใต้น้ำตอนลาว นางได้พบกับหญิงสาวอีกคนที่เคยเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับนาง หญิงคนนั้นมาอยู่กับนาคมานานกว่า 50 ปีแล้ว แต่ยังดูหนุ่มสาวเหมือนเดิม เพราะพลันนาคทำให้อายุยืนยาว หญิงคนนั้นบอกนางว่า ตอนแรกก็คิดถึงบ้านเหมือนกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ค่อยๆยอมรับ และพบว่าชีวิตที่นี่ก็ไม่เลวร้ายอย่างที่คิด หญิงคนนั้นเล่าว่า ครอบครัวบนบกของนางตายหมดแล้ว หมู่บ้านเดิมก็เปลี่ยนไปมาก บ้านเรือนหลายหลังถูกทิ้งร้าง คนรุ่นใหม่ไม่รู้จักนาง แม้ขึ้นไปบนบกก็ไม่มีที่ไหนให้กลับไปแล้ว นางฟังแล้วก็เศร้า เริ่มคิดว่าชะตากรรมของตนเองคงเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ปีที่สองผ่านไป นางเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้น ยอมรับว่าตนไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ธรรมดาได้แล้ว ร่างกายเปลี่ยนแปลงมากจนแทบจะเป็นนาคโดยสมดุล เกล็ดปกคลุมร่างกายเกือบทั้งหมด เมื่ออยู่ในน้ำสามารถเปลี่ยนร่างเป็นนาคได้เหมือนพญานาค แต่เมื่อขึ้นบนบกก็ยังคงมีรูปร่างกึ่งคนกึ่งนาค นางเริ่มช่วยพญานาคดูแลแม่น้ำโขง เฝ้าระวังมนุษย์ที่มาทำลายธรรมชาติ คอยช่วยเหลือชาวประมงที่ประสบอุบัติเหตุในน้ำ หลายครั้งที่มีเด็กตกน้ำ นางก็แอบว่ายไปช่วย ดันตัวเด็กขึ้นมาบนเรือโดยไม่ให้ใครเห็นตน ชาวบ้านมักคิดว่าเป็นความบังเอิญ หรือพระพิฆเนศช่วย ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของผีพรายที่พวกเขากลัว ในคืนหนึ่ง มีชาวประมงคนหนึ่งออกเรือไปหาปลาตอนดึก เรือล้มกลางน้ำโขงที่น้ำเชี่ยว ชายคนนั้นว่ายน้ำไม่เป็นกำลังจะจมลงไป นางรีบว่ายไปช่วย ดึงตัวชายคนนั้นขึ้นมาเหนือน้ำพยุงตัวไปจนถึงฝั่งอย่างปลอดภัย แสงจันทร์ส่องให้เห็นใบหน้าของนางชัดเจน ชายคนนั้นตกใจเมื่อเห็นว่าผู้ช่วยชีวิตคือหญิงสาวที่มีแกลดบนผิวหนัง
ชายคนนั้นถามว่านางคือใคร นางตอบเบาๆ ว่าเป็นเพียงคนที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำ ขอให้เขาอย่าบอกใครเกี่ยวกับการพบนาง แล้วนางก็กระโดดลงน้ำหายไป ชายคนนั้นนั่งอยู่บนฝั่งนาน งงงวยกับสิ่งที่เกิดขึ้น สงสัยว่าตนเห็นผีหรือเปล่า แต่ก็รู้สึกขอบคุณผู้ช่วยชีวิต วันรุ่งขึ้น ชายคนนั้นกลับไปบอกเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน บางคนเชื่อว่าเขาพบผีพราย บางคนคิดว่าเขาเห็นภาพลวงตา
แต่ผู้เฒ่าคนหนึ่งบอกว่าผีพรายที่เกาะดอนสวรรค์ไม่ได้เป็นผีร้าย แต่เป็นสตรีผู้น่าสงสารที่ติดอยู่ระหว่างสองโลก ไม่สามารถเป็นมนุษย์หรือนาคได้อย่างสมบูรณ์ เรื่องราวของการช่วยชีวิตแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับผีพราย บางคนเริ่มเชื่อว่านางไม่ได้เป็นภูตผีร้ายอย่างที่คิด แต่อาจเป็นผู้พิทักษ์แม่น้ำโขง เริ่มมีคนมาที่โขดหินบนเกาะดอนสวรรค์ วางเครื่องสักการะไว้ให้นาง มีดอกบัว ธูปเทียน และขนมหวาน หวังว่านางจะได้รับและคุ้มครองพวกเขา นางรู้สึกอบอุ่นใจที่มนุษย์ไม่กลัวตนอีกต่อไป แม้จะไม่สามารถพูดคุยกับพวกเขาได้โดยตรง แต่การที่พวกเขายอมรับการมีอยู่ของนาง ก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นมาก นางมักจะกินเครื่องสักการะที่ชาวบ้านนำมาท่วน รสชาติของอาหารมนุษย์ทำให้คิดถึงชีวิตเก่า 10 ปีผ่านไป นางใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำส่วนใหญ่ ขึ้นมาบนเกาะดอนสวรรค์เป็นครั้งคราว พ่อแม่ของนางเสียชีวิตไปแล้ว นางขึ้นไปดูงานศพของพวกเขาจากระยะไกล ไม่กล้าเข้าไปใกล้ เห็นน้องๆโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว มีครอบครัวของตนเอง นางร้องไห้อย่างเงียบๆ เศร้าใจที่ไม่สามารถอยู่เคียงข้างครอบครัวได้ พญานาคปลอบใจนางว่าทุกอย่างเป็นวัฏจักรของชีวิต มนุษย์มีอายุสั้น เกิดแล้วก็ต้องตาย แต่นางมีอายุยืนยาวเหมือนนาคแล้ว จะได้เห็นหลายชั่วคนผ่านไป จะได้เห็นโลกเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญคือ พญานาคจะอยู่เคียงข้างนางตลอดไป นางพยายามยอมรับคำพูดของพญานาค เริ่มมองชีวิตในแง่กว้างขึ้น เข้าใจว่าตนมีบทบาทใหม่ในฐานะผู้คุ้มครองแม่น้ำโขง นางเริ่มใช้พลังที่ได้จากเป็นนาคเพื่อช่วยเหลือผู้คนมากขึ้น คอยดูแลแม่น้ำ ช่วยเหลือสัตว์น้ำที่ได้รับบาดเจ็บ และเฝ้าระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับชาวประมง หลายสิบปีผ่านไป หมู่บ้านริมโขงเปลี่ยนแปลงไปมาก มีถนนหนทางเข้าถึง มีไฟฟ้า มีรถยนต์วิ่งไปมา บ้านเรือนสร้างใหม่ทันสมัยขึ้น คนรุ่นเก่าที่เคยรู้จักนางตายหมดแล้ว คนรุ่นใหม่รู้จักนางเพียงจากเรื่องเล่า จากตำนานที่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟัง แต่ความเชื่อเรื่องผีพรายที่เกาะดอนสวรรค์ยังคงอยู่ ชาวบ้านยังคงมาวางเครื่องสักการะ ยังคงเล่าขานเรื่องราวของนาง บางคนบอกว่าเคยเห็นนางในคืนเพ็ญ บางคนบอกว่าได้ยินเสียงร้องเพลง เรื่องราวของนางกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมท้องถิ่น กลายเป็นตำนานที่คนในพื้นที่ภูมิใจ นักท่องเที่ยวเริ่มมาเยี่ยมชมเกาะดอนสวรรค์ อยากเห็นที่ที่ผีพรายอาศัยอยู่ คนท้องถิ่นเล่าเรื่องราวของนางให้นักท่องเที่ยวฟัง บอกว่านางคือผู้พิทักษ์แม่น้ำโขง ไม่ใช่ผีร้ายอย่างที่หลายคนเข้าใจ นางคือหญิงสาวที่เคยเป็นมนุษย์ แต่เลือกที่จะอยู่กับพญานาคเพราะความรัก และตอนนี้ดูแลแม่น้ำและผู้คนที่อาศัยอยู่ริมฝั่ง พญานาคและนางมีชีวิตอยู่ร่วมกันมา100กว่าปีแล้ว ความรักระหว่างสองคนยังคงแน่นแฟ้น นางเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับชีวิตใต้น้ำ เรียนรู้ที่จะยอมรับว่าตนไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไป แต่เป็นนาคที่มีหัวใจของมนุษย์ มีความทรงจำของชีวิตเดิม และมีความรักที่มีต่อทั้งสองโลก ในคืนเพ็ญทุกเดือน นางยังคงขึ้นมานั่งบนโขดหินที่เกาะดอนสวรรค์ มองดูแม่น้ำโขงไหลผ่านอย่างเชื่องช้า มองดูดวงดาวบนท้องฟ้า นึกถึงวันที่ตนยังเป็นมนุษย์ นึกถึงครอบครัวที่จากไปแล้ว นึกถึงชีวิตที่เคยมี และยิ้มอย่างอ่อนโยนกับความทรงจำเหล่านั้น ชาวบ้านที่เดินผ่านไปในยามค่ำคืน บางครั้งก็เห็นร่างของนาง เห็นเงาสะท้อนบนผิวน้ำ เห็นแสงสีเขียวอ่อนเรืองรองในความมืด แต่ไม่มีใครกลัว ทุกคนรู้ว่านางคือผู้พิทักษ์ คอยดูแลและคุ้มครองพวกเขา คอยเฝ้าระวังอันตรายจากแม่น้ำ นางเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกนาค พญานาคมักจะโผล่ขึ้นมาเคียงข้างนางในคืนเหล่านั้น พันร่างของนางไว้อย่างอ่อนโยน ทั้งสองมองดูดวงจันทร์ร่วมกัน ไม่ต้องพูดอะไร เพียงอยู่เคียงข้างกันก็พอ ความรักของพวกเขาเหนือกาลเวลา เหนือความแตกต่างระหว่างเผ่าพันธุ์ เป็นความรักที่บริสุทธิ์และยืนยาว แม่น้ำโขงยังคงไหลต่อไป ผ่านเกาะดอนสวรรค์ ผ่านหมู่บ้านริมฝั่ง พัดพาน้ำจากต้นทางสู่ปลายทาง และในแม่น้ำนั้นมีผีพรายกับพญานาคอาศัยอยู่ คอยดูแลและคุ้มครองผู้คนที่พึ่งแม่น้ำเพื่อหาเลี้ยงชีพ เรื่องราวของนางกลายเป็นตำนานที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและความเชื่อของผู้คนริมแม่น้ำโขง และในคืนที่ท้องฟ้าแจ่มใส ดวงจันทร์เต็มดวง หากใครมายืนบนฝั่งแม่น้ำโขงตรงบริเวณเกาะดอนสวรรค์และสงบใจฟัง ก็อาจจะได้ยินเสียงร้องเพลงไพเราะดังมาจากกลางน้ำ เป็นเสียงของผีพรายที่ร้องเพลงบอกเล่าเรื่องราวของตน เล่าถึงความรัก ความเสียสละ และชีวิตที่ต้องเลือกระหว่างสองโลก เสียงนั้นไม่น่ากลัว แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความเศร้าสร้อยที่ไม่มีวันจางหาย เหมือนกับคลื่นแม่น้ำที่ซัดฝั่งไม่หยุดหย่อนตราบใดที่แม่น้ำโขงยังไหล